วันนี้เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ น้องพลอยก็คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นข่าวระดับโลกเลยแหละนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเสียชื่อเสียงของประเทศเรา เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตถุงมือยางในประเทศไทย ซึ่งไม่ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นการเอาถุงมือที่ใช้แล้ว ซึ่งแน่นอนมีทั้งเชื้อโรค มีทั้งอะไรต่างๆ มากมายที่เป็นสิ่งสกปรกที่มันไม่ควรจะเอามา reuse อะค่ะ เขาก็เอาถุงมือนี้กลับมา reuse นะคะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยจริงๆที่มาที่ไปตอนแรกเนี่ยมาจากทาง CNN เลยค่ะ เป็นการเปิดเผยนะคะ เป็นการรายงานในเชิงสอบสวนการนำเข้าถุงมือยางที่ไม่ได้รับมาตรฐานจากประเทศไทยค่ะ จำนวนหลายสิบล้านชิ้น ขณะที่ทางการสหรัฐเองเนี่ยบอกว่ายังไม่สามารถจะสกัดสินค้าเหล่านี้ได้ เนื่องจากว่าปรับกฎระเบียบใหม่เพื่อรับมือกับโควิด-19 นะคะ CNN เนี่ยใช้เวลาหลายเดือนเลยค่ะในการตรวจสอบขบวนการนี้ พร้อมกับระบุว่ามีโรงงานหลายแห่งรอบกรุงเทพนำถุงมือยางใช้แล้วเนี่ยมาย้อมสีเพื่อจะทำให้ดูเป็นของใหม่ก็ไปย้อมสีฟ้านะคะ แล้วก็อาศัยช่องว่างของการที่สหรัฐแล้วก็ประเทศอื่นๆ ผ่อนปรนระเบียบการนำเข้าสินค้า เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ขาดแคลนทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามีโควิดนั่นแหละ ทำการส่งสินค้าล็อตใหญ่เข้าไปค่ะ โดยในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมาบริษัทแห่งหนึ่งในสหรัฐแจ้งต่อหน่วยงานสหรัฐ2แห่งนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยได้รับถุงมือยางที่ไม่ได้มาตรฐานและสกปรกมาจากบริษัทหนึ่งในไทย แต่ว่าบริษัทดังกล่าวก็ยังสามารถส่งถุงมือเข้ามาได้อีกหลายสิบล้านชิ้นในเดือนถัดๆมา คาดการณ์นะคะว่ามีการนำเข้าสินค้าตัวนี้เรื่อยๆค่ะจนถึงเดือนกรกฎาคม ทางด้านของนักธุรกิจจากรัฐไมอามี่ค่ะ ทาเร็ก เคิร์ชเชนนะคะ ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยสั่งถุงมือยางมูลค่า 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 66.6 ล้านบาทนะคะ คือสั่งเยอะขนาดนี้เลยค่ะ จากบริษัทในไทยที่ชื่อว่า Paddy the Room ผลปรากฏว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าหลายรายที่เขาก็ส่งของไปให้นะคะ แล้วปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยโทรกลับมาบอกว่าผิดหวังมากเลยกับผลิตภัณฑ์ค่ะ จากนั้นเนี่ยล็อตต่อมาค่ะ นายเคิร์สเชนก็เลยตัดสินใจไปรับสินค้าที่ท่าเรือด้วยตัวเองเลย แล้วก็พบว่าสินค้าที่เขาคาดหวังว่าจะเป็นถุงมือยางที่ผลิตใหม่เนี่ย แต่ปรากฏว่าพอไปเจอเองกับตัวมันก็เป็นถุงมือที่ใช้แล้ว แล้วถูกนำมาล้างนำกลับมา reuse มาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางชิ้นเนี่ยคือล้างไม่สะอาดด้วยนะคะ มีคราบสกปรกแล้วก็มีคราบเลือดอยู่ บางชิ้นก็มีการระบุว่า ผลิตตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะว่าจะโดนแบบนี้นะคะ จากการวิเคราะห์ของ CNN ค่ะ ก็พบว่าผู้จัดจำหน่ายสหรัฐได้มีการนำเข้าถุงมือจาก Paddy the Room เกือบ 200 ล้านชิ้นในช่วงของโควิดระบาด แต่ยังไม่ทราบว่าหลังจากที่ถุงมือเหล่านั้นถูกนำเข้ามาแล้วมีการกระจายไปที่ไหนบ้างค่ะ ขณะที่ผู้นำเข้าบางรายเนี่ยเปิดเผยนะคะ ว่าสินค้าที่ได้รับไม่ใช่ถุงมือยางในไตรที่ได้มาตรฐาน ก็เลยไม่สามารถส่งไปขายในโรงพยาบาลได้ตามแผนที่วางเอาไว้ และต้องขยายให้กับโรงงานแปรรูปอาหารโรงแรม และร้านอาหารแทนในราคาที่ต่ำกว่าเดิมค่ะ ตามการรายงานเนี่ยระบุนะคะว่าแม้จะตรวจสอบความผิดปกติของถุงมือตั้งแต่ต้นปี แต่กว่าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA จะรีบจัดการ ก็กลับปล่อยให้เวลาเนี่ยมันล่วงเลยมาจนถึงเดือนสิงหาคม ถึงจะออกประกาศเตือนแล้วก็สั่งให้กักสินค้าที่นำเข้า แล้วก็ผลิตจากบริษัทเนี้ยไว้ที่ท่าเรือค่ะ นอกจากถุงมือที่ไม่ได้มาตรฐานจากไทยแล้วนะคะ จริงๆก็มีจากบริษัทในเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่มีการออกมาให้ข้อมูลนะคะ ว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยเป็นการผลิตถุงมือที่มีรูแล้วก็มีรอยเปื้อนมาจากเวียดนามนะคะ ทางด้านของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐค่ะ ก็ออกมายืนยันว่ากำลังสอบสวนถึงการก่ออาชญากรรม โดยบริษัทที่มีชื่อที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้อยู่นะคะ ส่วนทางการไทยเองเนี่ยก็เคยเข้าไปตรวจสอบโรงงานของบริษัทนี้แล้วเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ แล้วก็พบถุงมือยางที่ใส่มาในถุงขยะจำนวนมาก และพยายามจะปลอมแปลงสินค้าของบริษัทศรีตรังโกลฟผู้ผลิตถุงมือที่มีชื่อเสียงของไทยด้วยนะคะ ซึ่งทางศรีตรังเนี่ยบอกกับ CNN ว่าไม่เคยมีการทำธุรกิจกับ Paddy the Room เลยค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ย้อนกลับไปเคยมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ น้องพลอยช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆ แล้วตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่ด้วย แต่ว่าก็ยังคงมีการผลิตมีการลักลอบทำต่อมาเรื่อยๆค่ะ หนึ่งในผู้เสียหายอีกรายนะคะ
ค่ะ
จากการสั่งถุงมือยางของ Paddy the Room ค่ะ ก็คือหลุยส์ซิสกินนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเลย แต่ว่าพอเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่ากลับถูกแจ้งจับข้อหาทำร้ายร่างกายและลักพาตัว ซึ่งเจ้าตัวเองก็ให้การปฏิเสธนะคะ สุดท้ายนายซิสกินสามารถเดินทางกลับสหรัฐได้ โดยทางตำรวจยืนยันกับ CNN ว่าการสืบสวนคดียังไม่สิ้นสุดค่ะ อย่างไรก็ตามรายงานของ CNN ชิ้นนี้ยังอ้างความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ว่ามูลค่าความเสียหายโดยรวมอาจสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัด นอกจากที่ตรวจสอบไปแล้ว ยังมีล็อตที่ตรวจไม่พบอีกจำนวนมากด้วยนะคะ ทีนี้พอเป็นประเด็นเรื่องถุงมือแน่นอนค่ะ ต้องไปถามทางด้านของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ กับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ในฐานะของการเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ บอกว่า คุณจุรินทร์รู้ข่าวนี้หรือยังแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงทาง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะรับผิดชอบยังไงนะคะ คุณจุรินทร์บอกว่าเบื้องต้นเท่าที่ทราบข้อมูลมีมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งทำผิดกฎหมาย และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ เมื่อถามว่าบริษัทที่ผลิตขายถุงมือยางอยู่แล้ว หรือเป็นกลุ่มมิจฉาชีพกันแน่ค่ะ คุณจุรินทร์ก็บอกว่ายังไม่สามารถตอบได้ขอตรวจสอบข้อมูลดูอีกครั้งหนึ่งขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์กำลังติดตามอยู่ขอเวลาตรวจสอบ ซึ่งไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์โดยตรงอย.น่าจะมีส่วนกำกับดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ว่าไปถึงอย.
เมื่อถามว่าจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจระหว่างประเทศไทยและสหรัฐหรือไม่คุณจุรินทร์กล่าวว่า หากเกิดความไม่เข้าใจก็จำเป็นต้องชี้แจงซึ่งในส่วนของเราทำอะไรที่ผิดกฎหมายเมื่อทราบแล้วไม่สามารถปล่อยเอาไว้ได้อย่างไรก็ตามตนขอตรวจสอบถึงข้อเท็จจริงก่อนค่ะ ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าต้องให้ทูตประสานเรื่องนี้หรือเปล่าคุณจุรินทร์ก็บอกว่ายังไม่ขอพูดไปไกลขนาดนั้นเนื่องจากว่าตอนนี้ขอรอดูข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน สรุปก็คือทราบแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพาณิชย์นะอาจจะต้องไปถามทางอย.ซึ่งอย.เองก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการ take action อะไรนะคะเพียงแต่ว่าขอดูข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงกันแน่นะคะก็คาดว่าเดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้าออกมาหลังจากนี้นะคะ
ค่ะ
ในขณะที่เรื่องของถุงมือยางค่ะอย่างที่บอกนะว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะคะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการดำเนินคดีไปแล้วเมื่อต้นปี 64 ค่ะทางด้านของสำนักข่าวอิสราค่ะรายงานนะคะว่าพันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบผู้กำกับ 4 บก.บคบ.หรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะเปิดเผยที่ CNN เนี่ยได้รายงานข่าวนะคะว่าเป็นการรายงานในภาพรวมสามารถแบ่งออกได้เป็น2เคสใหญ่ๆ เคสแรกก็คือการฉ้อโกงของบริษัท Paddy the Room ที่มีการผลิตและบรรจุสินค้าถุงมือยางทางการแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตและมีการแอบอ้างชื่อบริษัทผู้ผลิตอื่น 2 ก็คือการลักลอบย้อมสีถุงมือยางให้เป็นสีฟ้าคล้ายถุงมือไนโตรที่เป็นถุงมือทางการแพทย์ที่ใช้ตามสถานพยาบาลนะคะทั้ง2เคสนี้เนี่ยตำรวจกองปราบปรามเคยจับกุมไปแล้วเมื่อธันวาคมปี 63 แล้วก็ส่งให้ดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงต้นปี
อืม
64 ที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจจะแจ้งข้อหากับบริษัท Paddy the Room เมื่อมีนาคมปี 2564 ฐานที่ไม่จดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องมือแพทย์ผลิตเครื่องมือแพทย์ปลอมโดยลวงให้เข้าใจผิดในเรื่องชื่อส่วนประกอบคุณภาพชื่อผู้ผลิตสถานที่ผลิตและเครื่องมือแพทย์ปลอมโดยลวงให้เข้าใจผิดในชื่อส่วนประกอบคุณภาพผู้ผลิตและสถานที่ผลิตนะคะ ส่วนที่เพิ่งจะเป็นข่าวไปตามรายงานของ CNN เนี่ยท่านก็กล่าวนะคะบอกว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยได้ส่งออกถุงมือแพทย์ปลอมไปยังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ต้นปี 64 และของถึงเมื่อช่วงมีนาคมจนถึงเมษายนก็เลยทำให้เรื่องมันเริ่มแดงขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมจึงเป็นที่มาทำให้ CNN รวบรวมข่าวและเพิ่งจะรายงานออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันในช่วงปลายปี 63 จนถึงปี 64 เป็นช่วงที่ทั่วโลกมีความต้องการใช้ถุงมือแพทย์อย่างมากซึ่งหลายที่ก็ทำแบบนี้นะคะทางเราแล้วก็อย.ได้มีการร่วมมือกันในการที่จะจับกุมการผลิตถุงมือปลอมมาตั้งแต่ต้นปี 64 แล้วเชื่อว่าถ้าเราไม่จับในช่วงนั้นก็คงจะมีอีกหลาย แบบเจ้าเลยนะคะที่ส่งไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วก็น่าจะมีมากกว่านี้ด้วยค่ะ นอกจากบริษัท Paddy the Room นะคะ เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมค่ะ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาของไทยนะคะ ให้สัมภาษณ์กับ CNN ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเครือข่ายของบุคคลบริษัทต่างๆในประเทศไทยกำลังร่วมมือกัน หาผลกำไรจากถุงมือไนโตร หนึ่งในนั้นเป็นยี่ห้อดังเลย พูดไปก็น่าจะรู้จักนะคะ ก็คือยี่ห้อ SkyMed ค่ะ
ค่ะ
ที่บริหารโดยอดีตเจ้าหน้าที่กองทัพไทยนะคะโดยจากการตรวจค้นโกดังของ Paddy the Room ค่ะ ก็ยังพบว่ามีตราของ SkyMed อีกด้วยค่ะ ถุงมือยี่ห้อ SkyMed เนี่ยถูกจดทะเบียนในบริษัทชื่อบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ จดทะเบียนเมื่อปี 60 ทุนปัจจุบันอยู่ที่ 1,000 ล้านบาท งบการเงินล่าสุดเมื่อปี 62 นะคะ มีสินทรัพย์รวม 250,000 บาท หนี้สินรวม 45,000 บาท และไม่มีรายได้ค่ะปรากฏชื่อของพลอากาศเอกธีรศิลป์คัมภีร์ยานนท์ นาวาอากาศเอกคัมภีร์ ยานนท์ นายศักดิ์สอนคัมภีร์ยานนท์ และนางสาวธริยาคัมภีร์ยานนท์ เป็นกรรมการนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวโยงอะไรกันแน่นอน เพราะว่านามสกุลเดียวกันหมดเลยนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ ทางเว็บไซต์ skymed.center นะคะ เคยเผยแพร่ประกาศเอาไว้บอกว่าตามที่มีข่าวพบว่ามีผู้ที่สร้างเว็บไซต์และใช้ชื่อแบรนด์ของบริษัทเราไปหลอกลวงขายถุงมือให้กับลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต และไม่ได้ผ่านการซื้อขายกับบริษัทเราโดยตรง ผู้ผลิตบางรายฉวยโอกาสลอกเลียนรูปแบบกล่องและหาถุงมือที่ไม่ได้มาตรฐานมาบรรจุกล่องส่งขายเอง ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายขณะนี้บริษัทกำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆ เพื่อจะฟ้องร้องและดำเนินคดีตามกฎหมาย จึงขอแจ้งให้คนที่กระทำการดังกล่าวลบเนื้อหาภายใน 7 วัน หากพ้นกำหนดจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดทั้งทางแพ่งและทางอาญาค่ะ ในขณะที่ถ้าไปดูข้อมูลของ Paddy the Room นะคะ ถูกจัดตั้งในชื่อบริษัท Paddy the Room Trading จำกัดตั้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า The Street กรุงเทพมหานครค่ะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปี 60 นะคะทุนจดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ ก็ปรากฏชื่อนายลุกเฟยหยางหยางนะคะ
ค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนฮ่องกงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนจีน เป็นกรรมการเพียงรายเดียวค่ะ งบการเงินล่าสุดเมื่อปี 61 มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 2,014,015 บาท หนี้สินรวม 20,000 บาท แล้วก็มีรายได้รวม 19,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ จากเรื่องของถุงมือปลอม ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายในระดับ ระหว่างประเทศเหมือนกัน เพราะว่าสินค้าที่มาจากไทยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของสถานการณ์โควิด เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นในการที่จะซื้อสินค้าไทยเนี่ยมันลดลง อันนี้อาจจะเป็นแค่เคสของถุงมือยาง แต่ว่าในอนาคตถ้าหากว่าความเชื่อมั่นของสินค้าบางอย่างลดลงแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการเหมารวมหรือว่าขยายรวมไปได้ว่าสินค้าอื่นๆที่ส่งไปจากไทยเนี่ยสรุปมันจะวัดมาตรฐานได้หรือเปล่า เพราะว่าขนาดนี้คือถุงมือยางเครื่องมือทางการแพทย์ก็ยังเกิดกรณีแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ